น้ำวุ้นใบเตยหอมๆ หวานเย็นชื่นใจ เรียกได้ว่าเป็นเมนู Magic Water ของคนไทยเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย เริ่มที่การทำน้ำใบเตยเข้มข้น นำใบเตยมา สิบ ใบล้างหั่นเป็นท่อนเล็กๆ ใส่ลงไปในเครื่องปั่น เติมน้ำต้มสุกลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ปั่นน้ำกับใบเตยให้เข้ากัน นำน้ำใบเตยที่ปั่นแล้วกรองผ่านผ้าขาวบาง พักน้ำใบเตยที่กรองได้ไว้ก่อน ต่อที่การทำวุ้นใบเตย นำผงวุ้น สาม ช้อนชาหรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือ เก้า กรัมเทใส่หม้อ ผงวุ้นป้าใช้ตรานางเงือกตัวนี้นะจ๊ะ ถัดมาใส่น้ำลงไป เก้าร้อยมิลลิลิตร พักทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา สิบ นาที เมื่อครบ สิบ นาที นำขึ้นตั้งไฟกลาง คนคนคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเดือดและผงวุ้นละลายหมดขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะคะ ที่ผงวุ้นจะต้องละลายหมด เนื่องจากว่าถ้าผงวุ้นยังไม่ละลายดีแล้วรีบเติมน้ำตาลทรายลงไปจะเจอปัญหาว่าวุ้นไม่ยอมเซ็ตตัว เมื่อเดือดและผงวุ้นละลายหมดแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไป สาม ช้อนโต๊ะหรือ สามสิบหก กรัม คนคนคนจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมด ปิดเตา ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะคะ ต้องปิดเตาก่อน หลังปิดเตารอสัก สิบถึงยี่สิบ วินาทีนะคะ จากนั้นใส่น้ำใบเตยเข้มข้นที่เราเตรียมไว้ลงไป หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ แนะนำว่าให้เติมสัก หนึ่ง ช้อนโต๊ะก่อน คนให้เข้ากัน ถ้าสียังไม่สวยค่อยเติมเพิ่ม ป้าถ้าหนูลืมปิดเตาแล้วใส่น้ำใบเตยลงไปในหม้อจะเกิดอะไรขึ้น ใบเตยจะตกตะกอนสีจะซีดไม่สวยแต่ถ้าเราต้มน้ำเสร็จแล้วปิดเตาแล้วรอนานเกินไปจนกระทั่งน้ำมีความร้อนที่ไม่เพียงพอ เมื่อเราเติมน้ำใบเตยเข้มข้นลงไปจะเจอปัญหาว่าใบเตยจะไม่หอมนะคะ จะมีกลิ่นเหม็นเขียว หลังจากเติมน้ำใบเตยลงไปแล้วเนี่ยให้คนเป็นระยะระยะจนกระทั่งน้ำวุ้นที่ต้มไว้อุ่น เมื่อน้ำวุ้นอุ่นแล้วทำการบรรจุลงขวด ขวดที่ป้าใช้วันนี้จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร วางกรวยที่ด้านบน ค่อยๆเทน้ำวุ้นที่อุ่นแล้วลงไปประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ กรัมต่อขวด ถ้าอยากได้น้ำหนักน้ำวุ้นที่แน่นอนแนะนำว่าให้ชั่งน้ำหนักน้ำวุ้นที่ต้มได้แล้วจับหารด้วย ยี่สิบเอ็ด นะคะ เพราะ หนึ่ง สูตรเราจะทำได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ขวด นำวุ้นที่บรรจุลงขวดแล้วไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาจนกระทั่งเซ็ตตัว แช่สักหนึ่งชั่วโมงแล้วลองเอียงขวดเบาๆดูว่าวุ้นเซ็ตตัวหรือยัง ถ้ายังไม่เซ็ตตัวก็แช่ตู้เย็นต่อ ถ้าเซ็ตตัวแล้วก็นำมาใช้งานได้เลย ใครไม่รีบจะแช่ตัววุ้นข้ามคืนไว้เลยก็ได้นะคะ มาต่อที่การต้มน้ำใบเตย ใช้น้ำ สามพันสองร้อยมิลลิลิตร ต้มน้ำให้เดือดเบาๆ นำใบเตยมา สิบห้า ใบขยำขยำใส่ลงไปต้มกับน้ำ เมื่อใส่ใบเตยลงไปแล้วต้มสัก ห้าถึงสิบ นาทีหรือจนกระทั่งน้ำเดือดและได้กลิ่นหอมๆของใบเตยโชยออกมา ตอนต้มใช้ไฟกลางๆหรือใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนก็ได้ ใส่น้ำตาลทรายลงไป สามร้อยยี่สิบ กรัม คนจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมด ใครไม่ชอบหวานสามารถลดปริมาณน้ำตาลทรายได้นะ เมื่อน้ำตาลละลายหมดแล้ว ปิดเตา ตักใบเตยออก ใส่น้ำใบเตยเข้มข้นลงไป หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน ใครทำแล้วน้ำใบเตยสีซีด ใครทำแล้วน้ำใบเตยเหม็นเขียว ให้ย้อนกลับไปดูนาทีที่ สองจุดศูนย์สอง นะจ๊ะ กรองน้ำใบเตยที่ได้ผ่านผ้าขาวบาง เผื่อมีเศษใบเตยหลงเหลืออยู่ด้านใน แนะนำให้รองด้านล่างด้วยอ่างน้ำแข็งด้วย เพื่อเป็นการช่วยลดอุณหภูมิของน้ำใบเตยอย่างรวดเร็ว น้ำใบเตยที่ต้มแล้วจะได้เก็บได้นานขึ้น นี่เราจะได้น้ำใบเตยสีสวยๆหอมๆแล้วจ้า พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท น้ำใบเตยที่ต้มได้แต่ละล็อตอาจจะมีสีที่แตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับใบเตยที่เรานำมาใช้งานนะ ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด น้ำใบเตยสองขวดนี้เป็นสีจากธรรมชาติทั้งคู่เลยนะคะ ไม่มีขวดไหนที่เติมสีผสมอาหารเลยนะ เพียงแต่ป้าใช้ใบเตยคนละล็อต แล้วก็ใส่ปริมาณน้ำใบเตยเข้มข้นแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะก็เอารูปมาให้ดูเฉยๆค่ะ เผื่อว่าจะมีคนสงสัยว่าเอ๊ะป้าทำไมหนูต้มแล้วสีไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย โอเค เมื่อน้ำใบเตยเย็นสนิทและวุ้นที่แช่ตู้เย็นไว้เซ็ตตัวดีแล้ว เทน้ำใบเตยลงไปในขวด ไม่ต้องใส่น้ำใบเตยเต็มจนถึงปากขวดนะคะ ต้องเหลือพื้นที่ไว้สำหรับเสียบหลอด เพื่อทำให้ตัววุ้นแตกตัวด้วย ใส่เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้แน่น ทำจนครบทั้ง ยี่สิบเอ็ด ขวด มันอาจจะมีน้ำใบเตยที่ต้มไว้เหลือเล็กน้อยได้นะคะ เป็นเรื่องปกติ ทำเสร็จแล้วแนะนำให้เก็บแช่ตู้เย็นไว้ตลอดเวลานะ อันนี้ป้าทดลองเก็บไว้แล้ว สี่ วันยังโอเคอยู่นะคะ ไม่เสีย อาจจะมีตะกอนของใบเตยนิดหน่อยอยู่ด้านบนของวุ้นให้เห็น ก็เขย่าเขย่าเราก็กินได้ตามปกติ สำหรับวิธีการกินนำน้ำใบเตยที่แช่เย็นออกมา ใช้หลอด ใช้เป็นหลอดชานมไข่มุกก็ได้ค่ะ จิ้มจิ้มให้วุ้นแตกตัวออกมา ใครชอบหวานๆสามารถดูดจากขวดกินได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบหวานแนะนำว่าให้เทใส่น้ำแข็งก่อนค่อยกิน ป้าป้ามีวิธีอื่นที่ง่ายกว่านี้ไหมอะ ขี้เกียจจิ้มวุ้นก่อนกิน มีจ้า ให้ทำการต้มน้ำวุ้นใบเตยด้วยสูตรเดิมทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ เพียงแต่ว่ารอบนี้เราจะไม่เทวุ้นใส่ขวด ให้นำวุ้นที่ต้มแล้วเทใส่พิมพ์ทรงไหนไซส์ไหนก็ได้ พักทิ้งไว้จนกระทั่งเซ็ตตัวแข็ง หรือจะนำไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวก็ได้ เมื่อเซ็ตตัวแล้วหั่นวุ้นเป็นชิ้นเล็กๆ ตักวุ้นที่ตัดแล้วใส่ลงไปในขวด ใช้ตะเกียบจิ้มจิ้มดันวุ้นลงไปในขวด เสร็จแล้วก็เทน้ำใบเตยลงไป ชอบแบบที่ใส่วุ้นหั่นแล้วหรือยังไม่หั่นมากกว่ากันช่วยคอมเมนต์บอกป้าหน่อยนะ ถ้าใครจะแปะสติกเกอร์ที่ขวดแบบนี้แนะนำให้ใช้เป็นสติกเกอร์ที่กันน้ำได้นะคะ ใครอยากได้สติกเกอร์เหมือนป้า ป้าใส่พิกัดไว้ให้แล้วในช่องคอมเมนต์นะ ก่อนหน้านี้เคยทำคลิป Magic Water ไปนะคะ ที่เป็นเมนูไวรัลจากฟิลิปปินส์ มีหลายคนบอกว่าให้ทำเป็นกลิ่นใบเตยรสใบเตยน่าจะดีกว่ากลิ่นกล้วย เมนูนี้ก็สามารถจับมาใส่โหล ใส่น้ำแข็ง แล้วก็ทำเป็นแซงว่า Magic Water ได้นะคะ อร่อยชื่นใจ อาจจะเปลี่ยนจากตัวผงวุ้นเป็นผงเจลาตินแบบคลิป Magic Water ก็ได้นะ ลองทำดูคำเตือนอย่าใส่น้ำแข็งเยอะมากเดี๋ยวจะจืด ถัดมาไปต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบน้ำใบเตยเข้มข้นที่ใช้ผสมตัววุ้นใบเตยแล้วก็น้ำใบเตยในขวดตีไปแปดบาท ต้นทุนวัตถุดิบน้ำใบเตยต้มที่ใส่ลงไปในขวด สี่สิบสองบาทเจ็ดสิบสตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบตัววุ้นใบเตย ยี่สิบห้าบาทหกสิบหกสตางค์ ขวด หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร พร้อมฝา ยี่สิบเอ็ด ชุด ห้าสิบสี่บาทหกสิบสตางค์ต้นทุนวัตถุดิบในส่วนของน้ำใบเตย วุ้นใบเตย ขวด แล้วก็สติกเกอร์รวมกันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเก้าสิบหกสตางค์ หนึ่งสูตรทำได้ ยี่สิบเอ็ด ขวด ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อขวดจะอยู่ที่ หกบาทสิบสี่ สตางค์ ต้นทุนที่คิดให้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจีปาถะค่าถุงค่าหลอดค่านู่นนี่นั่นนะคะ ใครจะทำขายแนะนำให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเองอีกทีราคาขายขายขวดละกี่บาทดีป้า ถ้าเป็นป้าป้าจะขายขวดละ สิบสองถึงสิบห้า บาท ซึ่งแน่นอนว่าไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอกนะคะ คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจ แล้วก็ตั้งราคาขายได้เองเลยจ้า ป้าหนูทำตามแล้วทำไมน้ำใบเตยวุ้นใบเตยหนูขม อาจจะมาจากหลายสาเหตุนะคะ เช่นใช้ใบเตยแก่ ใช้ใบเตยเยอะเกินไปเพราะป้าบอกว่าใช้ใบเตย สิบ ใบ สิบห้า ใบบางทีใบเราไม่เท่ากันนะคะ หรือใบเตยที่นำมาใช้งานไม่ใช่เตยหอมที่เอาไว้ทำขนม ยังไงก็ค่อยๆไล่เช็คหาสาเหตุดูนะจ๊ะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย